ติ้ง น้องอิ๋วยังไม่รู้นะว่าน้องอิ๋วยังไม่รู้ Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to เข้ามาใกล้หน่อยนี่ Happy birthday
Happy birthday
Happy
Happy
to
birthday เอาน้องอ๋อมน้องอิ๋วไม่ได้ทดลอง
you.
Happy
วะ
Happy birthday, Happy
birthday to you
วันนี้
birthday,
วันเกิดน้องอิ๋วนะ
Happy birthday to you.
วันนี้วันเกิดน้องอิ๋ววันที่หกธันวาคม
ค่ะ
นะอันนี้
อายุหนู
อายุ
หนู
หนูหกขวบใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อายุอายุหกขวบ
จ้ะ
อายุหกขวบ
หกขวบเต็มแล้วนะคะวันนี้เรา
เออ อ่าเป่าเทียน กลัวจะกลัวจะไม่ได้เป่าเลย
ไม่ดับ
เอา
ไม่ต้องเอาน้ำลายลงไปนะคะ
เอา เอา
เป่าเร็ว
เป่าลูกเป่าเป่าเป่า ดีๆลูกค่อยๆ ดีใจไหม
นี่กินได้
นะ
สุขสันต์วันเกิดน้องอิ๋ว
ดีใจไหม
ดีใจ
อันนี้กินได้เปล่า
อย่าเพิ่ง
ได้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 
อ้าว อวยพรก่อนอวยพรก่อนอวยพรก่อน
อวยพรก่อน อวยพรให้น้องก่อน
ขอให้อิ๋วสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่
แข็งแข็งแรง
อ้าว
เจ็บไม่ป่วย
ยกมือไหว้สิยกมือไหว้ดิ
น้องอิวรับพรแม่ก่อน
รับพรรับพรรับพร
น้องอิวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เรียนเก่งๆนะ รู้ไหม
เจ็ดขวบ
ให้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะตั้งใจเรียนนะลูกนะ นะ
อ่ะน้องอ๋อมอวยพรน้องดิ
น้องอ๋อมอวยพรให้น้อง
ขอให้อิ๋วสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้
รับพรพี่อ๋อมก่อน
ไม่เจ็บไม่ไข้
เรียน เก่งๆ
อ่า พี่อ๋อมว่าเห็นไหม
อ้าวพ่ออวยพรบ้าง
พ่ออวยพรมั่ง
อ่า
ถือ
อ่า
หนูถือสิหนูต้องถือเค้ก
ถือหน่อย
โอเคเอาปล่อยไปเลย
วันนี้วัน
ต้องถือนะ
ในวันนี้วันที่หกธันวานะเป็นวันเกิดของน้องอิ๋ว
ดูดีๆ
ค่ะ
วันนี้ ก็ครบ เจ็ดขวบ
เจ็ด
ใช่ไหม
หกขวบหกขวบ
หกขวบเอ้ยหกขวบหกขวบ
หกขวบเอ้ยยังกินไม่ได้กินไม่ได้
ครบหกขวบเต็มนะ
ถือถือดีๆถือ
ฮะ
หกขวบเต็ม
พ่อก็อวยพรวันเกิดให้น้องอิ๋ว
รับพรพ่อก่อนยกมือไหว้ก่อน
มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะเออ
เร็ว ยกมือไหว้ก่อนอย่าเพิ่งกิน
ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะ
ยกมือไหว้รับพรพ่อก่อนดิ รับพรก่อนโอ้พ่อให้พรแค่นี้
ไม่ดื้อนะ
ดื้อไหม ไม่ดื้อ
เอามี มีข้อความพิเศษ
อะไร
จากพี่อาร์ม
อะไร
พี่อาร์มว่าไงดูดิ
นะพี่อาร์มเขาเขียน เขาเขียนข้อความมา เขารู้ว่า เมื่อวันที่ห้าไปหา น้องอาร์มเมื่อวันที่ห้าเนี่ย เขารู้ว่าน้องอิ๋วเกิดวันที่หกนี่
ที่หก
มีข้อความเขา เขาเขียนแปะในสมุดโน้ตมานะ
โอ้
ในในนั่นนะ
การบ้าน
ในการบ้านนะ เขาอวยพรเขียนให้อวยพรให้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 น้องสาวเขาน้องอิ๋ว
ฮะ
เออเขาเขียน เขา
อ้าวทำไมตอนนี้มันกลับหัว
ฟังก่อนสิ
ฟังพ่อก่อนพ่อว่าอะไร
อ่า พี่อาร์มเขียนว่า
ว่าไง
อะไรนะ สุขสันต์วันเกิดน้องอิ๋ว
น้องเอว
น้องคนสุดท้องเขาบอก
อ่า
<laughs> สุขสันต์น้องอิ๋วน้องคนสุดท้อง
อ่าพี่อาร์มอ่ะ
เขา
จ้ะพี่อาม
ก็ ให้ วันอะไรนะวันเกิดน้องอิ๋ว
ครบหกขวบ
เอ่อครบครบหกขวบวันที่หกธันวาเขาเขียนวันที่หกธันวา
ก็ได้พี่อาร์มนี่แหละ
หกธันวา ให้น้องอิ๋วมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง รักนะจุ๊บจุ๊บเขาบอกแค่นี้ นี่เขาเขียน เอาเอา เอากระดาษมาดิ
บอกแค่นี้ก็ต้องบอก
กระดาษที่เขาเขียนไว้นะ
เขาบอกแค่นี้ก็ต้องบอก แค่นี้ก็ต้องบอกนะพ่อนี่มาอยู่รักพี่อาร์มไหม รักคิดถึงพี่อาร์มป่ะ คิดถึง เดี๋ยวพี่ เมื่อวานก็ไปหาพี่อาร์มมาเห็นพี่อาร์มป่ะเมื่อวานเนี่ย
เออ เมื่อวานไป เห็นไปยืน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 คุยกับพี่อาร์มอยู่ในห้อง
อืม ใช่ไหมสตรอเบอรี่
ใช่ไหมพี่อาร์มว่าอะไรบ้าง
กินกินดีๆกินดีๆค่อยกินค่อยๆกิน
ฮะ พี่อาร์มถามหนูว่าอะไร พี่อาร์มเขารู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดหนูไม่ใช่เหรอ
เออ เป็นไงอร่อยปะ ค่อยๆเดี๋ยวพุบลงคอลูกค่อยๆกัด
เอาตัดเค้กตัดเค้ก
ปาตัดเค้กกันดีฝ่า
ไม่มีช้อน
ฮะ
ไม่มีช้อน
มีสิลูก
น้องอิ๋วตัดเค้ก
ตัดอันนี้
ต้องเอาปลาลูก
โอเค เอาขึ้น
เค้กสวยไหม
สวยไหมลูก
อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
ค่อยตัดนะลูกนะ เอาคนละอันคนละอัน
อันนี้ของใคร เดี๋ยวเดี๋ยวบอก แม่เอาช้อนมาหน่อยสิมันจะตักไม่ได้
อ้วนอ้วนเอฟอ้วนเนี่ย
ไม่
อ้วนไปเอาหน่อยอ้วน
เอาขึ้น ไม่ขึ้นนะแม่
ค่อยๆค่อยๆอืมค่อยๆค่อย
เอาไหน เอาตรงไหนอันนี้ของอิวใช่ไหม
อันนั้นให้ใครอ่ะให้ใครอ่ะให้ใครอ่ะ
ของใคร
ให้แม่ก่อนดิให้แม่ก่อนดิให้แม่ก่อนอ๋อ่
ไม ให้ใคร
ให้ใครก่อนให้ให้
วางเลย
ให้เจ้าของวันเกิดให้สิ
ให้ใครพี่ฝน
น้องฝนไปหยิบช้อนมาสองคันลูกป่ะ
เดี๋ยวพอแล้ว
อ่าเจ้าของวันเกิด
พี่ฝนด้วย
ให้ตัวเอง ไม่ได้ให้ตัวเอง
อ่าน้อง น้องอิ๋วป้อนเค้กแม่หน่อยดิป้อนเค้กแม่อ้วนเอาเอาช้อนมาคันหนึ่งดิ
ไม่ ไม่ยอม อันนี้แล้วกัน
น้องอิ๋วป้อนเค้กแม่หน่อยเร็วคำหนึ่ง
อัน
อ่าแม่แม่ น้องอิ๋วป้อนเอาอันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้อันนั้นเลยเลย
อันนี้ของแม่ป้อนอ่ะป้อนป้อนแม่
อันนั้นเลยนั่นเลย อันนั้นใหญ่
อันนี้ของแม่
เอาลองป้อนแม่ดิ
ป้อนแม่เลย
เอาป้อนแม่ดิ
อัน
อือหื
อือหื
อันนี้ของ
อ
อ
แม่
ขอบคุณค่ะ
เอาของแม่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของใครอันต่อไปปลาเค้ก
น้องพ่อล่ะ
ลูกอย่าเอาอันใหญ่อย่าเอากันใหญ่เกิน
อร่อยด้วย
กินได้หมด อันกระติดนึง
เดี๋ยวไปให้ชวดน้อยชวดย่ามั่ง ให้ใครคะ
ให้ใคร ให้ยายสุดน้อยไหม
เอาให้ยายด้วยให้ยายด้วย
ให้ให้ย่ากับเพื่อนน้องก็ได้
ให้ยาย อืมไปฝนปะ
เออ
ให้ย่ากับเพื่อนน้องไปฝน
ไป
หนูไปให้เองไปหนูไปให้เอง
ให้ย่ากับชวด ให้ย่ากระชวดนะ ชวดแล้วก็ย่า
นี่นี่อีกอะย่าก็ชวดน้อยสองอันสองคน
แม่อย่าระวัง
อ้าวเอออ้าว
เราไปให้
อ่ะลูกนะไปให้ชวดน้อยกับย่า
อ้าวอ้าวน้องน้องออมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องอิ๋วเอาออมถือไป ถือไปถือไป
เดี๋ยว
ถือไป
ถือกล้องไปด้วย
ไป ถือไปเลย เดี๋ยวให้ย่าไปพรให้ด้วย
แม่น้อยมาพอดี
ไปเอาไปให้ย่าไปเร็ว
ไปเลย
พี่ฝนมานี่เอาพี่ฝนเลยเยอะเลยพี่ฝน
เอาไปให้ย่ากับชวด ไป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 น้อยมาแล้ว ไปหาย่าเร็วไปหาย่ากับชวด ระวังอะน้อยมานี่เร็วอิ๋วทางนี้ รถ อะน้อยวันนี้วันเกิดอิ๋ว อิ๋วเอาเค้กมาให้ เอาไปให้ย่ากระชวด ย่าวันนี้วันเกิดอิ๋ว อิ๋วเอาเค้กมาให้ชวดด้วย
โอ้ ลายลายที่วันเกิดโอ้โห
อย่าให้ย่าให้ย่าวันเกิด
อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะอย่าเจ็บอย่าไข้นะให้เป็นเจ้าคนในคนนะลูกนะพุทธังช่วยธรรมังช่วยสังฆังช่วยเป็นเจ้าคนในคนเนอะ เออพระพุทธเจ้าคุ้มครองเนอะอ่า
ย่ากินกับชุดน้อยก็ได้
อ่ะ ให้ช่วยน้อยลูกให้ให้ช่วยน้อยไหมให้ช่วยน้อยให้พร
ให้ชุดน้อยอยู่นี่ เร็ว
ไปช่วยน้อยให้พร
หาชุดน้อย
อืม เออสะสวยอะไรอย่างนี้นะ
<laughs>
ยายขึ้นให้เรียนเก่งๆนะลูกนะยายขึ้นให้เป็นเด็กดีนะ ให้เรียนเก่งๆให้เป็นเจ้าคนในคนนะคะ เอ็มหยิบเสื้อกระโปรงเสื้อกระโปรงลายนะช่วยคุณแม่เดี๋ยวช่วยคุณแม่ร้อยวันนี้วันเกิดอิวเขาเอาบังให้ก่อนสักน้อยนะวันเกิดเรา
นี่เหรอ อายานี่ใช่ไหม
โน่นตุลาเสื้อกระโปรง
อ๋อ เร็ว
ครับ ค่ะ โอเคค่ะ
มันเกิดอิ๋วเลย อิ๋ว อ่า
เฮ้ยวันเกิดเว้ย
ฮะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ้าวขอบคุณค่ะ อ้าว อ้าวให้ออมมั่งเอ็มมั่ง
ไม่เอาย่าไม่เป็นไร
อ่า เอ็มไม่เอา
ขอบคุณค่ะ
เป็นดีเป็นเด้อ อ่าคุณให้ตังค์แล้วช่วยให้ตังค์ด้วยดิอ้าวโง่นู้นน่ะอาน้อยน่ะตัวมีเงิน
เร็ว อาน้อย
เดี๋ยวไปไหว้อาน้อยนั่นอาน้อยมีเงิน
อ่ะ
เดี๋ยวน้อยไปหาที่บ้านไปไปตั้ง
พี่จะกินยังไงล่ะ
อะไรลูก อืม
เค้ก
โอ้ยายให้ตังค์มาด้วย
วาง
ให้เท่าไหร่
ยากกระชวด
เท่าไหร่เท่าไหร่ให้ให้ให้น้องอิ๋วดูดิมันเท่าไหร่
กี่บาท
กี่บาทน้องอิ๋วเท่าไหร่อ่าลองนับดิ ลอง
ยี่สิบ
ไม่ไม่เอาให้ให้น้องอิ๋วนับ
ยี่สิบยี่สิบ
เป็นเท่าไหร่
อะไรอะ
เป็นเท่าไหร่อ่าเป็นเท่าไหร่ อาจจะขึ้นปหนึ่งแล้ว
ยี่สิบบวกยี่สิบอีหรอขึ้นมา
อ่ายี่สิบบวกยี่สิบ
เอายี่สิบไว้ในใจ
เอายี่สิบไว้ในใจ
ก็ต้องเป็นหกสิบสิเออ
เออ อ่านี่พ่อมีของขวัญให้ ของขวัญพ่อนะ อ่านี่ของขวัญ
วะ
อ่า
ของขวัญพ่อนั่นแหละ
เออชอบไหมชอบไหม
นี่หนูชอบ เดี๋ยวชอบเดี๋ยวชอบ
เอาเอา
ตัดให้พี่หน่อย
เอาตัดเค้กให้พี่อ้วนดิพี่อ้วนนั่งนี่พุงยืดแล้วนี่นี่ พี่อ้วนนั่งพุงยืดแล้วนี่โอ้โหนี่
ตัดตัด
นี่
เดี๋ยวพี่กินกับฝนก็ได้
น้ำลายไหลพี่อ้วน อ่ะตักให้พี่อ้วนเลยพี่อ้วนเลยให้พี่อ้วนจาม
ครึ่งหนึ่งดิอิ๋วตัดครึ่งไม่ไม่ไม่นะคะจะเก็บเอง ว้าว Amazing
โอ้ อะไรเนี่ยตักยังไงเนี่ย เอาตักของพี่อ้วนด้วย
นี่ไงหนูกินกับฝน
เอออ้วนก็ได้อ้วนอ้วนอ้วนก็ได้อ้วน
ก็ข้าจะเอาไปกิน
วันนี้น้องอิ๋วเกิดวันที่หกธันวานะครับ
เจ็ดขวบเจ็ดขวบหรือหกขวบ
หกขวบหกขวบเต็มฮะหกขวบเต็ม
เดี๋ยวคุณของแม่ดิ
อายุหกขวบเต็มอะ
อันนี้แอมกินกับฝน เอวะ เอวะแม่ กินกับพ่อของพ่อใหญ่
อยู่ห่างกับ น้องอิ๋วนี่อยู่ห่างกับน้องออมนี่ห้าปีฮะ ห้าปี
สี่ปีแล้ว
ไม่ใช่อยู่อายุห่างกันห้าปี ใช่อายุห่างกันห้าปี ส่วนน้องออมนี่อายุห่างพี่อาร์มห้าปีฮะ
เพราะว่าหนูอายุสิบเอ็ด
แต่พี่อาร์มอายุห่างพี่อ้อมนี่ห้าปีฮะ คนละห้าปี
ใช่ใช่ใช่เพราะพี่อ้อมอายุน่าจะอายุสอง พ่อไม่ต้องกิน พ่อไม่ต้องกินสตรอเบอรี่เพราะว่าพ่อกินไม่เป็น
เหรอ กินเถอะกินเถอะ
สตรอเบอรี่ดิทอดไม่เป็น
ทีแรก
ทีแรกอือบอก
ทีแรกน้องอิ๋วนี่นึกว่าเป็นผู้ชายนะ
อะไร เป็นผู้ชายตรงไหน
คิด
ผู้ชายจะมีผม
คิดว่าเป็นผู้ชายนะ
เดี๋ยวผู้ชายจะมีผมเหรอ ผู้ชายต้องโกนหัว
อันนี้จะจะเล่าอะไรให้ฟัง ตอน
บอกอะไร
ตอนที่ แม่ท้องน้องน้องอิ๋วเนี่ย
ขี้แตก
พี่อาร์มเขาบอก
ขี้แตกขี้แตก
เขาบอกไม่เอา
อืม
เขาบอกไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาน้อง
แล้วแม่ก็ตอบแบบว่าแม่แค่
แล้วก็ไม่เลี้ยงน้อง
ไม่แล้วแม่ก็บอก
ไม่เอา
ไม่แม่ก็บอกว่าแม่แค่อ้วน
เดี๋ยวต้องให้แม่เล่าให้ฟัง
ได้แล้วคือพอ
พี่อาร์มพี่อาร์มเขาพูดเลยเขาว่า
แล้วแล้วพอหนูเกิดมาวันหนึ่งโอ้โหเล่นกับหนูทุกวันเลย
เขา <laughs> จริงจริงเขาบอกว่าไม่เอา ไม่เอาน้อง ไม่เอาน้อง อ่า
ไม่เอาน้องแม่แค่แกล้งพอมาหนูเกิด
ไม่เอาฮะน้องอิ๋ว พอวันแรกที่น้องอิ๋วคลอดนะ
เล่น
<laughs> น้องอาร์มอุ้ม อุ้มทั้งวัน อุ้มไม่ปล่อยเลยอะ
อุ้มนอนกรอบเลยอะใช่
โอ้โห อุ้มใช่ไหมน้องอ๋อม
อ้าวช้อนพ่ออ่ะ
ก่อนที่น้องอิ๋วจะเกิดอะเขาบอกว่าไม่เอาไม่เอา
เราไปเอาช้อนก่อน
ไม่เอาน้องไม่เอาน้อง พอพอน้องอิ๋วเกิด
อ้าวบอกว่าไม่เอาช้อนเลยจะเอา
เกิดมาโอ้โหอุ้ม อุ้มทั้งวัน อุ้มไม่ปล่อยเลย เออ
น่าเขารู้เลย
รักนะฮะ
เขารักอิ๋ว
น้องอาร์มเขารักเขารักน้องอิ๋ว รักที่สุด เป็นไรไม่ได้ แม่ตีไม่ได้แม่ตีไม่ได้เลยนี่ พี่อาร์มต้องปกป้อง เดี๋ยวต้องให้แม่เขาเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่น้องอิ๋วจะเกิดนี่พี่อาร์มเขาว่าไง <laughs> แม่ไปไหนแม่ไปไหน
โอ้ป้อนพ่อ
อืม นี่
มาแล้วค่ะ
นี่ ถามแม่ดูนะ
ไหน
นี่ให้ให้ให้แม่มะลิเล่าให้ฟัง
อืม
ให้พ่อดู
นี่ตอนที่น้องอิ๋ว ยังไม่เกิดนี่อาร์มเขาว่าไง เขาไม่เอาน้อง ใช่ไหม
พอมาวันหนึ่งเล่น
<laughs> เดี๋ยวให้แม่เขาเล่าให้ฟัง
ไม่เอา น้องอาไม่เอาน้อง
ไม่เอา
พอพอ
ไม่เอา
ตอนท้องก็ไม่เอา
พอพอ
ไม่เอา
ตอนท้องแม่ก็ต้องโกหกว่าแม่กินข้าวอ้วน
อืม
แม่ทำไมแม่ท้อง แม่ทำไมกินข้าวเยอะจัง
อืม
แม่ก็จะบอกว่า แม่ แม่กินข้าวเยอะทุกวันเลยจนแม่เขาก็ลูบท้องแม่ทุกวันแหละแม่ทำไมกินข้าวเยอะจัง
เออ
ไม่เอาไม่เอาน้องนะร้อง
อืม
ร้องไม่ยอมเอาน้อง พอน้องคลอดมาแล้ว ตอนนี้โหอุ้มทุกวันเลยรักกอดน้องห้อมน้องเนี่ยเนี่ยน้องอาร์มอะไม่ได้เลยแหละ
เฮอใหญ่เลยนะ
อุ้มน้อง
เออ
เฮยยายเลยพอน้องคลอดมาเนี่ยไปรับน้องที่โรงพยาบาล
ไม่ปล่อยเลย
พี่อาร์มเขาว่าจ้ะรักน้อง
อุ้ม อุ้มไม่ปล่อยเลย
อุ้มไม่ปล่อยเลยรักน้อง
อันนี้
ตอนท้องนี่ไม่ได้เลยนะไม่เอาไม่เอาน้อง
ตอนท้องนี่ไม่เอา
แม่ต้องโกหกว่ากินข้าวแล้วมันท้องโตอ้วน โอ้พี่อาร์มเนี่ยน้ำตาเล็ดน้ำตาลาดเลย ไม่เอาน้อง
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอาแล้วทำไมพ่อหนูเจ็บ
ไม่เอา
สุดท้ายก็เป็น น้องสาวสุดที่รักของเขาเลยแหละ
ใช่
ก็รักมากที่สุดเลยฮะน้องอิ๋วอะ
ใครเก๋น้องไม่ได้เลยนะ
เกไม่ได้ฮะ
ไอ้เจ้าอ้วนเนี่ยตีน้องเขาก็ไม่ได้
นี่ไอคนนี้
ไอ้คนนี้ตีน้องเขาไม่ได้เลยนะ
คนนี้ตีน้องไม่ได้เลย
เล่นวันนั้นเล่นพี่อาร์มเล่นปากเป็นไง ปากแตกเลย
<laughs> โดนอาร์มต่อยใช่ไหม
ใช่โดนอาร์มต่อยปากแตกเลยตอนนั้นนะเนี่ย
เมื่อกี้น้องอิ๋ว
ก่อนที่จะไปเนี่ย
พี่อาก็ต่อยอยู่ตรงเนี้ยเจ็บมากเลย
เออ
นั่นแหละเก๋น้องเขาไง
เมื่อกี้ เมื่อกี้น้องอิ๋วไง
เก๋น้องอิ๋ว
เออ
อันนี้แบบเนี้ยที่บ้านเราหมดจัง
อะไรลูก
ไอ้
ยังไม่หมดลูกๆยังไม่หมด
อ่า อ่ะบ๊ายบายน้องอิ๋วบ๊ายบายแค่นี้ก่อน
bye bye ก่อนนะ bye bye ก่อน
ชิ้นหนึ่งนะ
น้องอิ๋วบ๊ายบายก่อนวันเกิดบ๊ายบายก่อน
bye bye ก่อน
ไม่
ไม่ได้นะมันมี bye bye เอฟ ซี ก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะทำดีๆทำดีๆทำดีๆเรียบร้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะวันเกิดน้องอิ๋วนะคะ
สวัสดีค่ะ หัวฟูเลยดูดิ